สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีชวด สมบัติค้าปลาชีวิตมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไป ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีฉลู สมบัตินางงามเมืองชีวิตมีพอกินพอใช้ไม่ขัดสน ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีขาล สมบัติขุนคลังดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีเถาะ สมบัติเทวดาดีมาก ทำอาชีพสุจริตค้าขายดีมีกำไร ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีมะโรง สมบัติอสูรแม้มีเงินทองแต่หาความสุขไม่ได้ ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีมะเส็ง สมบัติเลี้ยงช้าง ต้องเหนื่อยจากการทำงาน การเงินค่อนข้างฝืดเคือง ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีมะเมีย สมบัติขุนคลังดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีมะแม สมบัติขุนช้างแม้นมีเงินทองแต่ต้องมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เสมอ ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีวอก สมบัติเทวดาดีมาก ทำอาชีพสุจริตจะมีทรัพย์สิน ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีระกา สมบัติเศรษฐีดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีจอ สมบัติอุปราช มีกินมีใช้ชีวิตไม่เดือดร้อน ผู้หญิงปีมะเส็งคู่กับชายปีกุล สมบัติทำนาดีมาก ช่วยกันทำกินชีวิตจะมีทรัพย์สินเงินทอง คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่าน คู่ของท่านเกิดปีไหน และตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม